คุณผู้ชมครับจากกรณีเกิดเหตุยิงกันภายในชุมชนล็อกหกคลองเตยเมื่อคืนที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาครับขณะตำรวจนอกเครื่องแบบสน.ท่าเรือแสดงตัวเข้าตรวจค้นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีพยายามฆ่าทราบชื่อคือนายบุรินทร์หรือว่าต๊อกคลองเตยอายุ สี่สิบหก ปีก่อนจะเกิดการยิงกันทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายและมีชาวบ้านถูกลูกหลงสองคนได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นตำรวจก็ได้ออกหมายจับนายบุรินทร์ตามที่เสนอข่าวไปแล้วล่าสุดครับเจ้าหน้าที่สืบนครบาลภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทสยามบุญสมและก็พลตำรวจโทนพสินธุ์พูลสวัสดิ์สั่งการให้ทีมสืบสวนนำโดยพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการสืบสวนนครบาลระดมกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับกระทั่งสามารถจับกุมนายบุรินทร์ได้ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการหลังจากนั้นจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสน.ท่าเรือเพื่อสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
บอกไว้บอกไว้บอกไว้ โอเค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 เข้ามาถ่าย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวดูมือมาก่อนดูมือมาก่อน เฮ้ยดีๆนะ ไอ้ป๊อก มือมือกูดิมือกูจับดิ อีกข้างอีกข้างอีกข้างจับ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 มือขวาแล้ว
มือข้างเลยจับมือขวาเลยจับมือขวาเลย มือซ้ายยื่นออกมา
มือซ้ายมา
มือซ้ายยื่นออกมาค่อยๆผมเพื่ออะไรผมเพื่ออะไร
เอามือซ้ายมาอ่ะเรียบร้อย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 
ยกยกยกมือนี้ยกมือนี้
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะล็อกล็อกล็อกเก็บปัญหา
ห้องเคลียร์ยัง ห้องน้ำเคลียร์แล้วห้องน้ำเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ไอ้วิดีโอมึงมาถ่ายตรงนี้มาถ่ายตรงนี้
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอเค โอเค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 
เคลียร์เคลียร์รถรถรถตัวดึงไว้ดึงไว้แขนดึงแขนไว้เร็ว จับไว้จับไว้พี่จับอยู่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 
เยี่ยมมาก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 
พี่จับอยู่ไปเลยผมตัวเลย พี่จับอยู่พี่จับอยู่ ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
ปืนเอาไว้ไหน
ปืนอยู่ไหน
ปืนไว้ไหน
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
ในกระเป๋าในกระเป๋าในกระเป๋า ไอ้วิดีโอมาถ่ายดิ
ครับ
อ่ะนี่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 วิดีโอมาถ่ายดิ นี่ปืนนี่ปืน เฮ้ยใครมีถุงมือวะเอาผ้าดิ
ทีมทีมจับนะพี่ปล่อยนะ
เอาเอาถุงมือพี่หน่อย เอาเดี๋ยวเราต่อนะพอแล้วพี่ อยู่อยู่เจ็บแผลว่าบล็อกเลย เอานะนี่อันนี้อันนี้พี่อ่าผู้กำกับนะพันตำรวจเอกอนุวัฒน์นะ หรือวิทยามานนท์นะอ่ะ มาเพื่อจับกุมตัวเราตามหมายจับเดิมนะ นะ เรา มีข้อหาพยายามฆ่า อาจจะแจ้งสิทธินะแจ้งสิทธิเรานะหนึ่งสิทธิที่เราจะต้องไป ได้การรักษาพยาบาลทันทีนะ สองเนี่ยสามารถติดต่อญาติสามติดต่อทนายความ นะ ติดต่อทนายความแล้วก็สี่ ปรึกษาญาติหรืออะไรที่ที่เราต้องการปรึกษา นะเบื้องต้นพี่ว่าเองอ่ะปากซี่แล้ว ต้องต้องลงมาแต่เบื้องต้นอ่ะให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะไม่สู้นะ แล้วมอเตอร์ไซค์ครับเอ็งเอ็งเอารถมอเตอร์ไซค์มา น่าน่าน่าไม่มีไม่ไม่เอ็งเอ็งเอ็งเหมาแท็กซี่มาคนเดียวใช่ไหม โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเยอะแต่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเตียงให้ เดี๋ยวเรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เออโรงแรมสองสี่ครับ
เอานะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดนะนี่เดี๋ยวพี่มีอะไรนะ
โรงแรมสองสี่ครับพี่ครับครับ
โอเค
ครับ ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็คนอยู่พี่ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยนะ
เจอปืนหนึ่งกระบอกครับพี่ครับ
นะ
ปืน
นะ
ผมครับพี่
ปืนด้วย
ครับ
โอเค
เนี่ยลูกกระสุนคาอยู่เลย
หนึ่งกระบอก
ดึงกระชากลำอีกครับกระชากลำอีก
สุดยอดเลยพี่โตลูกลงก็ไม่แน่
ไม่ได้ขึ้นลำพร้อมสู้ด้วย
พร้อมสู้เลย
เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่าย
ได้ครับพี่ ถุงหนึ่งใบครับ เอาถุงมา
เดี๋ยวก่อนนะ
มันลุกสู้ไม่ไหววะเฮ้ย
ปากมันมันสู้เลยแล้วปาก เฮ้ยมึงขึ้นลำว่าหูมึงกี่นัดเนี่ยมึงกัดใส่เขาเขาลูกคุยนี่หว่า
โอ้โหแม่งเต็มแม็กกับพี่พร้อมสู้อ่ะ
ภาพนิ่งวิดีโอถ่ายไว้ด้วย
กว่า
มีเงินเองนะเป่าเรื่องนะ มีระเบิดหรอวะ พี่เมื่อกี้พี่แจ้งสิทธิ์แจ้งอะไรมันเรียบร้อยหมดนะ อ่ามีกระสุนเพิ่มอีกนะ
เหลือเหลือ
โอเค อ่ะ
จบละ
เดี๋ยวนี้ ถ่ายรูป
เดี๋ยวข้างล่างยังไม่เช็ค ข้างล่างใต้หมอน